เบบีปีมังกร แอรินท้องแล้วจ้า
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ PRvariety ขอแสดงความยินดีกับแอรินและไฮโซเบนที่ทั้งคู่เนี่ยออกมาประกาศว่ามี baby แล้ว หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันมาปีกว่านะคะ และพยายามมีลูกแบบธรรมชาติ ล่าสุดนะคะแอรินเนี่ยได้ออกมาประกาศข่าวดีค่ะ ตั้งท้องลูกคนแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยได้โพสต์ภาพคู่กับสามีนะคะ พร้อมกับภาพที่โชว์ผลอัลตราซาวด์และก็ขอบคุณทุกคนที่เอาใจช่วยให้ได้สมใจ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและก็ซาบซึ้งไปพร้อมๆกันค่ะส่วนการมีน้องในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้มีแบบธรรมชาติค่ะ แต่เป็นการเก็บไข่ใช้ทางวิทยาศาสตร์ช่วย ซึ่งทางคู่นะคะบอกว่าการมีลูกเนี่ยไม่ได้ง่ายเลย และค่าใช้จ่ายในการทำลูกครั้งนี้หมดไปประมาณ เจ็ด หลักเลยทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะก็ทำให้เพื่อนๆในวงการบันเทิง ดาราและแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะ ที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ และสาวแอรินเองเนี่ยก็เป็นสาวที่ตลกเฮฮาอยู่ตลอด เชื่อว่าเบบีเนี่ยต้องอารมณ์ดีแน่นอนค่ะ ยังไงแล้ว PRvariety ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มีเบบีรับปีมังกรได้อย่างสมใจแล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset